สบายดีสวัสดีมื้อนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวเนาะมื้อนี้ Ling สาวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเนื่องจากว่านัดกับหมู่กันว่าจะไป เช่าชุดเนาะสิไปเช่าชุดแบบประเพณีแบบว่าประเพณีเป็นของคนเวียดนามเนาะก็เป็นเทศกาลปีใหม่ ของเพิ่นเนาะบัดนี้เราเป็นคนลาวซึ่งว่า Ling อยู่นี่เองหลายปีเนาะก็บ่เคยใส่ชุดเวียดจักเทื่อที่ว่าเรียนมาเจ็ดปีแปดปีเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยใส่ชุดเวียดจักเทื่อฉะนั้นก็เลยนัดกับหมอผิวหมอปูแล้วก็หมู่หลายๆคนเนาะว่าจะไปเช่าชุดอ่าวหญ่ายเนาะไปอ่าไปถ่ายรูปไปเพราะว่านับตั้งแต่มื้ออื่นวันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนาะเขาเจ้าจะพัก เขาเจ้าจะพักอ่าร้านทุกร้านจะพักหมดเนาะก็เลยว่าสิไปเช่ามาปะไว้ก่อนเนาะสิราคาส่ำใดก็ท่าไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมอผิวกับหมอปูก็ชวนมาหลายครั้งแล้วเนาะ Ling ก็จะไปถ่ายรูปนำหมู่เนาะโดนโดนนานทีจะได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปฉะนั้นจะเป็นจั่งใดมาจั่งใดท่าไปเบิ่งนำกันเนาะสถานที่ที่ว่าจะไปเช่าร้านก็ยังพากันบ่รู้เนาะก็ยังสิพากันจับ จี พี เอส ไปเบิ่งบ่รู้ว่าในมื้อนี้จะสิไปเจอหรือบ่ <laughs> ก็ท่าลุ้นนำกันไปพร้อมๆกันเนาะตอนนี้ Ling ก็ท่าผิวกับปูมาเนาะท่าว่าพระเจ้าเพิ่นออกไปนอกเนาะท่าเพิ่นมา Ling ก็รอคอยพวกเพิ่นอยู่ห้องท่าเพิ่นออกมาว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ท่าไปนำกัน
นี่ขัวเจ็ดสีพี่น้อง ไม้นี่ก็เอาไปขายแพงขนาดนี้นี่ เปลี่ยนสีแล้ว
โอ้
อันนี้เราสิเข้าไปในวังเนาะพี่น้องเนาะกำแพง กลางคืนแบบว่ากำแพงอ้อมวังซื่อๆพี่น้อง
เอาเมืองคนในวัง
แคบขนาด ดีกรถใหญ่
ชาโด
นี่ก็คือแม่นเพื่อนที่ว่าคนอยู่ในขอบเขตอ้อมวังเนาะพี่น้องเนาะ
ในพระราชวัง
อ้าวพ่อเฒ่าอันนี้ขี่รถ
โอ้โหขอถามชื่อรถอะไรวะ
ตอนนี้ Ling ก็ฮอดร้านเช่าชุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะพากันมาเช่าชุดอ่าวหญ่ายมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย หมอผิวกับหมอปู
อืมเอ้ย
มาเช่าชุดเนาะ
มากับหมอผิวหมอปูตอนนี้ก็พากันมาฮอด
สิเป็นจั่งใด แก้เสื้อออก
ห้างที่เขาให้เช่าชุดแล้วเนาะ
ใส่สีใดซุมเจ้า
เป็นเช่าชุด Áo dài
พวกเพิ่นพากันตื่นเต้นตกใจใส่สีใดบ่รู้
คือทุกคนเห็นนั่นเนาะ ไปเข้าไปในเข้าไปใน
ไปเข้าไปใน
เข้าไปในไปหาเดือกของชุด
ไปก่อนซะ เอา เดี๋ยวมันสุดเลยถ้าสิเซาเนาะเขาเจ้าให้เซา นี่ไง Ling เองพี่น้องห่างหายหลายปีหลายวัน โอ้ดี Ling เอง สาวๆเหลือกสุดยังไงเลย
นี่
สี
เลือดแอสีขาวเลย
โอ
อู้สิ้
หมอผิว
ยูซิมันคือเถาไปบ่ผิว
นั่นแหละ
มันคือแบบคือก็เถาใส่นี่แหละ
ก็ถามไปหัวเนาะ
สาวปู
เงย
ตอนนี้มันไงเลย
มาไงเลย
เป็นตรงไหนเลย
อ่าตอนนี้มันเป็นโซนของคนใหญ่ พากันบ่เคยใส่ชุดเวียดจักเทื่อ ชุดก็จะอ้อตัวนี้ก็งามนี่
ได้ดี
มันสิบ่คือผู้เฒ่าโพดบ่เนาะ
ตัวนี้ชุดวัยรุ่นอันนี้
งามเลย
ชุดวัยรุ่นอันนี้
เออตัวนี้แม่นพวกวัยรุ่นใส่หั้นเด้ตะจูใส่แบบนี้
อ่า อยู่ใส่แบบใด
นี่มันเป็นแบบคือคนอยู่แถวฮานอย
โอ้น่าฮักดิตัวนี้
อา
เออ
นี่น่าฮักดิ
เออ นี่นะฮะ นี่คือแบบแถวฮานอยเดะเนาะ
หันของหันของผู้ชายจะแม่นเนาะ
เออ จันทอน
แล้วเทิงนี่ของผู้ชายเด้อทุกคนนี่ของผู้ชาย
เออ เทิงๆอันนี้ของผู้ชาย ถ่ายหมู่ก่อนให้หมู่เลือกก่อน ปล่อยให้หมู่เลือกก่อน ตัวใดงามๆยกให้หมู่ใส่ก่อน
อ้าว บริงเสืองาม
เลือกเผื่อข้อยเด้อผิวข้อยสิถ่ายเอาเจ้าก่อน
โอเค น่าฮักดิตัวนี้
เราต้องลองก่อนติเราต้องใส่เราต้องลองเราจึงสิรู้ผิวมันปีหน้ามาเบิ่งหั้นเข้ากล้องมันสิขึ้นอยู่บ่
ขึ้นยังบ่
เออ
นั่นนี่สีหนึ่งงามเว้ย
เออ
สีนี้งาม
ปิ่นหน้ามันเบิ่งหั้น
ดูสิ
บ่มันบ่มีลายผิวตัวนี้
สวย
ลองเบิ่งผิว
บ่งามบ่
เราคอยาวไง
ข้อแบบไหนข้อแบบนี้นี่บ่
ใส่สาวก็สิใส่
เออปูสปูคือบ่จะตึงงามเว้ย
อีปูคืออีปูใส่ปู
อุ้ยอย่าเถอะ
เออ ปูมันคือสิใส่คือเว้ยปู
เออเออ แต่ก็ขาวสปู
โอ๊ยตายแล้ว
เออ อีปูมันงามใส่หยังมันก็คืออีปูหั้น
โอ๊ยตายแล้วอีกแล้ว โอ๊ยสเวอร์นะ
ย้องกับ
เอามาเบิ่งเอามาเทียบมาเทียบอีกมาเทียบ
เออ แต่งงานน่ะใส่ชุดอ่าวหญ่ายบ่
เทียบกัน
สุดแต่งงานน่าฮักนี่นี่ลิง
โอ้ น่ารักกันนะนี่ผิว
ลิงใส่ลองลองสิมึงลิง
ข้อยบ่คือสีขาวข้อยใส่คือคนดำ
มาลองเบิ่งดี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 
อืม อีนายอันนี้
เป็นเมนซ่า
จะแม่นชาติบ่สุภาพเลย เจ้าแม่ดีเว้ยก็บ่บายเด้อหั้นดีดีดีต้องบ่สุภาพอีหลี
เออ
คือบ้านเรายังว่าขอไปหน่อยนะไปแหน่หยังเนาะบ้านเราเนาะ
อ้าวน่าฮักแฮง เด้ตัวนี้น่าฮักนี่สีชมพูฮักเด้
อันนี้โอ้ เออ ผิวนั่นก็น่ารักผิว หัวผิวเหลืองง่ายๆเลย อย่างน้อยได้ส่ำค่าเช่าชุดได้ส่ำจักครึ่งหนึ่งก็ยังดี คันสิมีคนสิเบิ่ง
เออถ่ายไป
คันมีคนสิเบิ่ง
ถ่ายบันทึกไว้
ครั้งแรก
ครั้งแรกได้นี่ที่นั้น
นี่ข้อยมักสีนี้
จะมักสีนั้นบ่
ปูสวยบ่ปู
เออสวยสวยเหมาะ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 เอองามงาม
จะได้เบิดเบิ่งในกล่องคือเห็นเก่าๆเว้ยคือมันบ่หุ่งอือ
เก่าบ่
แต่ว่ามันมัน
มันถ่ายรูปมันสิบ่โดดเด่น
อืมมันบ่หุ่งอืมบ่หุ่งปานใด
มันสิบ่เด่นเท่าแดงเด้อบอกไว้แล้ว
แม่นบ่คือสีแดง ตายฉันบ่เคยใส่สีแดงจักเทื่อเด้อค่ะ
คือนี่สีอะไรลิงเออน่าฮักดิ
น่ารักเดะ
เออน่าฮักแฮง
แบบว่าข้อยข้อยบ่เคยใส่สีแดงจักเทื่อ
แต่ในบัดเราออกไปแดดเนาะมื้อนี้มันอยากกลางคืนนี่มันอยากมันแบบบ่อยากหุ่งปานใด
ฮักน่าฮักได้นี่
นี่เดะจูเซาแบบนี้เดะ
ลิงลองลงมาลิงลองลงมาฮักน่าฮักเลยนี่
บ่ น่ารักกะติกันนี่บ่ข้อยสิลองก่อนเด้อ
เออ ลองดูว่า
ถือแบบบ่
เออนี่ถืออยู่นี่
ที่ถือเด้อเออแอนแอนถือเด้อ
เออเดี๋ยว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 
Ở trong rồi chị chị là
เอา
นะฮะบ่สีนี้ก็สวย
ปีหน้ามา
นี่สีนี้งาม
ปีหน้ามาติ
เดี๋ยว
เออลองลอง
คืออยู่บ่
ฮะงั้นงั้นเถินเอา
เอาก็
ไปเย็น
ย่องเด้
คืออยู่
เอองามงาม
อา
โอ้ยแหวะท้องนี่
เธอต้องเหมาะกับสีนี้
สิ
งามบ่เออ
สิบ่กินข้าว
บ่แท้
คืออยู่บ่วะคือ
บ่คือตัดเอาเนี่ยเว้ย
ก็คืออยู่
คืออยู่นะ
Như thế này, hoặc màu đỏ này,
เออ
không đen hơi lớn á, hoặc không màu trắng.
เดี๋ยว สวย ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เอา
Không đen là bừng lớn lắm á, nhìn lớn tuổi á.
ใส่ สุด
นี่เด้นี่เด้มี สีแดงนี่เด้
Nhìn già á.
นี่เออเออ
เออเออสีแดงเนาะ
ลองลองอันนี้เปลี่ยนตัวนี้เอาไป
คุณกัดเลย
ใช่
ลมกว่าตัวนั้น
เออบู้เพราะว่าตัวนี้ ยังมันยังคือองค์หญิงผัวเกาหลีนี่นะนี่ เคยเคยเบิ่งหนังนี่
เออคือเกาหลีนี่
เออ
เขาบ่เคยใส่เมา หงตัวนี้ เออเบิ่งสิลอง
น้องตัวนี้ที่แสงสลิง
ใส่สีนี้สีแดงมันนะ
โอ้โห
สีแดงคือเหรอ
สามหมู่แล้ว เขาก็ว่าก็คืออยู่
บอสีแดงไทยหูมันสิขึ้น
เออใส่หูมันหุง
เดี๋ยวสิลองเด้อ
ไป
ลิงลิงเลือกเปล่าวะ
ไป สปูเอากล่องเขาไปทำไหนวะสปู
No น่ากลัวมาก
ผิวเอาตัวไหนผิวค่ะ
ฉันว่าสิลองตัวนี้
Ling เลือกกันเนาะพี่น้องเนาะ Ling เลือกสีแดงแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสีแน่นอนหรือบ่ราคาก็โอเคเนาะมาตัวนี้แม่นชุดหนึ่งแสนสามสิบแสนสามสิบพันเนาะประมาณหม้องสองร้อยบาทเนาะร้อยปลายบาทสองร้อย
อืมสองร้อยบาทต่อต่อมื้อหนึ่ง
สองร้อยบาทต่อมื้อหนึ่งแต่ว่าพิเศษเนาะแม่นเพิ่นจะให้เช่าแม่นวันที่สี่วันที่ห้าของปีใหม่จึงมาส่งเพิ่นมันก็ถือประมาณหม้องวันที่
จะเอามาส่งอืม สี่ห้าวันพู้นแหล้วจั่งได้ส่ง
วันนี้วันที่สิบเนาะวันที่สิบห้าส่งเพิ่นเนาะนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะมื้อนี้ก็แม่นวันที่สิบ สิบเอ็ดแล้วเนาะ
อืม
เออเนาะสำหรับตัวนี้เนาะราคาพวกนี้แม่นแต่ละราคาก็แตกต่างกันพี่น้องราคาแม่นแสนสามสิบพันเนาะแสนสามสิบแสนห้าแล้วแต่เนื้อแพรเนาะ แล้วแต่เนื้อแพรว่าซั่นซะ มันก็มีหลายแบบแตกต่างกันเนาะคือ Ling ก็ได้ลองมาสองแบบเนาะ Ling เห็นแล้ว Ling ถูกใจเนาะคือจั่งซี้ Ling ใส่ Ling รู้สึกว่าย้านมันคือคนแก่เกินไป Ling เป็นคนใส่คออมบ่คือเนาะเพราะว่า Ling เราเป็นคนหน้าใหญ่เราไปใส่คออมมันคือแบบจักจั่งใดเนาะคือโซนพวกนี้ก็แม่นราคาสองแสนแม่นบ่ พวกนี้ราคาแสนห้าตัวนี้ราคาแสนห้านี่ก็โอเค ของ Ling เอาไปแม่นแสนสามสิบพันเนาะ นี่ นี่สีนี้ก็งามเด้อนี่ หากแต่ว่าเวลาถ่ายรูปมันบ่เด่นเพราะว่า สีมันนี่หวานดีงามดี แต่ว่าเราไปใส่หั้นมันสิบ่ขึ้นเนาะเวลาถ่ายรูปเนาะก็เลยเลือกเอาสีแดงดีกว่า
อืม
Ling ก็เลยเลือกน่าจะเอาตัวนั้นแหละเพราะว่า พวกอื่นมันก็ ราคาสองแสนก็โอเคอยู่แต่ Ling เลือกตัวนั้นหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามักตัวนั้นเนาะโอ
โอ้
ยสวยข้นาดออกมานอกกันติ
เขาบ่ได้ใส่ทั้งหลังซะ
เออเอาทั้งหน้าเอาทั้งหน้าก็ได้
เออ
โอเคอยู่บ่
เออโอเค
โอเคอยู่โอเคงามงาม
สีนี่สีบัวก็งามเว้ยผิว
สวยอยู่บ่
เออมันน่ะเห็นบ่เบิดเออนี่
อ่า
แป๊บนึงนะสวยอยู่บ่สุ
เอาบ่ให้หมอผิวโอ้
แต่งหน้าสวยไหม
ใส่เกิบส้นสูงเข้าพอดีงาม
พี่เป็นคนสูงอยู่แล้ว
งามงามอืมผิวก็สูงอยู่แล้ว
เออผู้ดีเนาะ ใส่เกือบเข้าไป
อ่า
เหยียบส้น
ข่อยติอยากเตี้ยเอองามแล้วสวยแล้ว
คืออยู่บ่ล่ะเสือ เบิ่งเอา แม่สาวหวาน
ผิวผิวมักสีบัวขนาดเด็กแต่สีบัว
หมอผิวเนาะ หมอผิว
ของผิวคือมีดอกไม้มาของข่อยคือบ่มีดอกไม้
เดี๋ยวเอาสีบัว เดี๋ยวเอาสีบัวมา
ผิวยังมีดอกไม้ของข่อยบ่มีดอกไม้ซ้ำ
เออ เมื่อก่อนสิเปลี่ยนก็เด้อ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวสิลองเปลี่ยน
โอ
อุ้ย
้สปู
เลิศเลยมึงเยิดเยิดเลยสุดยอดเลยงามเป็นงาม
ฮะ คืออยู่หลักเวียดนี่จะคล้ายเครื่องอันนี้วะ
ปูพี่นามา
คือ
มัน
งามเลย
แบบเออคือคนขาย
งามเลย
งามเลยตัวนี้
เครื่องเนี่ย
ปู
ที่กดตรงเนี้ย
พี่นาให้เบิ่งแน่ว่างามอ่ะ
โอ้ดูสภาพ
ใส่
หมอผิวก็สวย
เดี๋ยวก่อนใส่
เขาจะเสียตัวใด
ใส่สปูปีหน้ามาคุยแน่
สวยสวย
โอ้
ชุดถ่ายกะเลือกชุดนี้ คือคือบ่พี่น้อง
นะฮะ
Ling ลองมาสามชุดอะเนาะ Ling รู้สึกว่าชุดนี้โอเคสุดบ่
อืม
นะฮะ
นี่จับไปเบิ่งอยู่แม่ฮะ
คืออีเจ้าเหรอ
เดี๋ยวก็จับไปเบิ่งอยู่แม่เขาจึงเห็นนะ
เขาสิใส่อยู่บ่
อ๋อเป็นอีสังอยู่บ่
อ่า ลองชุดนี้เนาะ Ling ตัดสินใจเอาชุดนี้ หมอผิวสองคนหมอทอนมาสามคน ไปกันเลือกชุดนี้โอ๊ยแบบ
คืออยู่วะเนี่ย
อยากสวดๆนิดนึง
คืนนี้อะไรคะโห
ไม่ได้ไร
พอดี
หมอผิวกับสุดยอดคือกัน สีแดง
รู้สึกว่าค่ะค่ะ
ครับบน
เอาสีแดงเพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันจึง
กลิ่น
มันจึงคืน เนาะสีแดง
เออเห็นบ่หมอ Ling เห็นบ่ทุกคน หมอ Ling คืออยู่บ่ ตัวนี้ของเบาทอดเนาะ ของเบาทอดเป็นลายนก คือแล้ว
แบบเดียวกันเลยพี่ดอนหยุด แบบเดียวกันเลยเนี่ย
อันนี้
เอาไปโดนนะสิเป็นอีหยัง
เออ
เอาของมึงคือลามของกูวะ
โอ้ยกูตีอ่ะบอก
ตัวนี้ของกูใหญ่กว่ามึงไอ้นี่กูอยากนี่
ง่ายกว่ามันคืออย่างง่ายกว่า
อืม ตัวนี้เบอร์เอทก็เบอร์เอทคือกันหมดเลย ใช่ปะ แล้วกูจะเอาแบบ ตัวแดงเรียบเลยตำอีดนะ
แดงเดียบงามมึงใส่
อ่าตัดอยู่มั้ง เดี๋ยวจะเจียวเลยเว้ย
ข้อยก็สามแสนว่าซะดิ
เนื่องจากว่า
เข้าใจว่าล้านหนึ่งหก
มากันมากัน
เขาบ่เอาอ่าบัตร
แสนล้านหกแสน
แล้วปวดยีแล้ว
ประจำตัวของโรงเรียน
หมดจับเจียว
เสาเสา
เนาะ
หมดเจียว
เสา
ก็เลยจำเป็นต้อง
พอแหละ
หมดเจียวเสา
อ่า
นี่เดี๋ยวทอดให้ข้อยกันก็ได้
ต้องเอาเงินจำเขาอีกล้านหนึ่งเนาะเขาจึงยอมเนาะ
ลองฟังฟัง เดี๋ยวซีเป็นนี่อ่ะยีเป็นนี่ไรนะ
เพราะว่ามันต้องมีบัตรประจำตัวจึงได้
จักละอันเดียว
หมดเจียวเสา
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ว่าเขาเขียนใส่ว่าหมูเจียวฮะ
ฮะหมดเจียวเสาผมบอก อ๋อเพราะว่าให้เลยแล้วก็จำเงินอีก
เอ้าหมูเจียวหั่นเด้
แม่นใช่ไหม
โอ้ ระวังไป
เนาะ
ย่า
ต้องเขียนไว้แน่นอนเพราะว่า เราบัตร นักเรียนเขาบ่เอาเนาะบัตรนักศึกษาเขาบ่เอา
แม่น แล้วก็เครื่องเขามันก็แพงอีกบ่ได้เขาก็เลยเอาดิ
เครื่องเขามันราคาแพงเขาก็เลยต้องให้เอาเงินจำเขาหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแม่น
อืมหนึ่งล้านเพราะว่ามันต้องมีบัตรประจำตัวต่างหากคันบัตรประจำตัวมันจะบ่ได้จำเงิน
อืม
แม่น
เนาะ
แต่ถ้าบ่มี
ขยันเฮาโตนว่าซั่นซะ
พาสปอร์ตถ้าก็บ่ได้เอามาเนาะ
พาสปอร์ตบ่ได้เอามา อันนี้แม่นของกินเขาเจ้าเนาะเขาบายแล้วแหละ
ไว้แต่เขาซื้อ
บ่เขาซื้อ
เขาซื้อมาจ้า
มีนอนนะฉันจะเอาเหรอ
หืม
นอนเด้ก็ให้เช่านอนก็คือกรุ๊ป
บ่บ่
น้ำเนาะ มีวิวห่านเขาเจ้าเนาะเป็นห่านน้ำ มีแต่เด็กหน่อยห่านคนน้อยเนาะ โอเค มาสี่คนสั่งสามจอก เลี้ยงกินเป็นซาเขียวเนาะ ซาเขียว
ไม่ยัง
อันนี้ตากวงเนาะ
ไม่ทุกเรื่อง
มื้อนี้เนาะ Ling สาวลาวกับปูกับผ้ากันกับหมอผิวกับผ้ากันเซาสุดเดียวเรียบร้อยเนาะก็มานั่งกินน้ำอยู่ห่านนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะ Ling ก็มากินครั้งแรกเนาะ
ไม่ตัวใหญ่เลยเนาะ
มื้อนี้ Ling สาวลาวก็ปิดคลิปส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาวเนาะค่ะไปดูนำกันเนาะว่ามื้อนั้นเฮาสิแต่งตัวแล้วก็ใส่สุดสวยงามส่ำใดเนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย